สวัสดีค่ะ เราแกะสลักแก้วมังกรเป็นน้องดันเมเชียนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราทำยังไงบ้าง ก็คือเราซื้อแก้วมังกรมานะ ทีนี้เราคือทดลองนะทุกคนก็ลุ้นๆอยู่ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เริ่มกันเลยก็คือปอกเปลือกเขาออกครึ่งนึงก่อนนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ เราก็เปิดดูนะคะว่าหน้าตาของเขาเป็นแบบไหน เราก็จะได้ทำตามแบบเนาะ ก็คือเราจะทำครึ่งตัวนะ ก็จะเน้นที่หน้าของเขา จมูกก็จะต้องยื่นๆออกมาแบบนี้เนาะ ก็ค่อยๆปาดไป เพราะว่าเนื้อแก้วมังกรเนี่ย คือเขาอ่อนมากนะคะทุกคน โดนมีดก็จะไปเลย ก็คือต้องระมัดระวังนิดนึงนะ เราใช้คำพูดไม่เป็น น่าจะเข้าใจอยู่เนาะ เนี่ยค่ะ เราก็มองแบบไปด้วย แล้วก็ค่อยๆปาดไปค่ะ อันนี้ก็จะทำตรงส่วนหูนะคะ ครึ่งตัวก็จะมีเด่นตรงหน้าแล้วก็หูเนาะ ลำตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไปลุ้นไปนะคะทุกคน ก็ทำไปด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ส่วนหูของน้องดันนะคะ ค่อยๆปาดไปเรื่อยๆ ก็เริ่มที่จะทำลำตัวให้เขานะ นี่ค่ะทุกคนก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา แต่ว่าเราคิดว่าหน้าตายังประหลาดๆอยู่นิดนึงนะคะ เม็ดพริกไทยดำก็ได้ออกงานอีกแล้วค่ะ ทดลองใส่เป็นดวงตาให้เขา ลิ้นก็จะเป็นแครอทนะคะทุกคน ใส่ลิ้นเข้าไปก็ยังประหลาดอยู่ โอเค เราก็เอาถ่านนะคะ ถ่านมาฝนๆให้กลมๆ ลองดูนะคะว่าจะเป็นจมูกได้ไหม พอได้นะทุกคน ทีนี้เราก็เริ่มเสริมจมูกให้น้องดันนะคะ อยู่นิ่งๆนะลูก นี่ พอใส่จมูกเข้าไปก็ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาเนาะ เสร็จแล้วครับ ผมน่ารักไหมครับ